แฮกเกอร์ตี้ปะทะซูเปอร์เล็กการต่อสู้ครั้งนี้ระหว่างสองคนนี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เหมาะสมมาก ทั้งคู่อยู่ในช่วง peak ของอาชีพการงานของตัวเองและช่วง peak ๆในชีวิตของพวกเขาด้วย และนี่สำคัญสำหรับแฟนๆของพวกเขาอย่างมากรวมถึงตัวพวกเขาด้วย เพราะพวกเขาจะสามารถโชว์ฟอร์มที่ดีที่สุดได้ในช่วงนี้แฮกเกอร์ตี้ได้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ไม่มีใครคาดถึงนั่นคือการได้ครองตำแหน่งแชมป์ใน 2 กติกาในรุ่นแบนตัมเวทนั่นคือกติกามวยไทยและกติกาคิกบ็อกซิ่งเขาเหมือนกลับมาเกิดใหม่ในรุ่นแบนตัมเวทด้วยการพัฒนาตัวเองให้แข็งแรงขึ้น พัฒนาทักษะให้ดีขึ้น ในขณะที่ซูเปอร์เล็กได้สร้างสถิติชนะรวดด้วยการเอาชนะนักมวยชื่อดังๆในวงการมวย อย่างเช่น นาบิล อานาน รถถังจิตเมืองนนท์และทาเครุ และตามมาด้วยแฮกเกอร์ตี้ในการต่อสู้ครั้งนี้ นักมวยมีโอกาสเพียงไม่กี่ครั้งที่จะสร้างประวัติศาสตร์และบางครั้งก็ไม่มีเลยเพราะโอกาสเข้ามาไม่ถึงสำหรับทั้งซูเปอร์เล็กและแฮกเกอร์ตี้ได้โอกาสตรงนี้เพราะพวกเขาจะเจอแต่คู่ต่อสู้ที่มีชื่อเสียงและมีทักษะฝีมือสูงมากๆ นักสู้สองคนนี้เข้าร่วมการต่อสู้ครั้งนี้ในฐานะแชมป์แฮกเกอร์ตี้เคยเป็นแชมป์กติกามวยไทยในรุ่นฟลายเวทและหลังจากนั้นก็มาเป็นแชมป์กติกามวยไทยและคิกบ็อกซิ่งในรุ่นแบนตัมเวทในขณะที่ซูเปอร์เล็กเองก็เป็นแชมป์คนปัจจุบันในกติกาคิกบ็อกซิ่งในรุ่นฟลายเวทก่อนที่จะเข้าร่วมในการต่อสู้ครั้งนี้กับแฮกเกอร์ตี้ โอ้โหทุกคนมันเกิดอะไรขึ้นคะแฮกเกอร์ตี้เจอศอกของซูเปอร์เล็กไปจอดเลยซูเปอร์เล็กใช้ศอกได้ดีมากจริงๆ มันเป็น moment ที่เป็นช่วงเวลาที่คาดไม่ถึงเลย รู้สึกงงๆว่าอะไรเกิดขึ้นเนี่ยเหลือเชื่อมาก เพราะมันเร็วมากแบบมากๆซูเปอร์เล็กทำให้การต่อสู้ครั้งนี้ดูง่ายไปเลยแบบโคตรง่าย ไม่เคยมีใครทำให้แฮกเกอร์ตี้เป็นแบบนี้เลย นี่ก็ยังงงๆช็อกๆเหมือนกับคนอื่นๆเหมือนกัน แฟนๆของซูเปอร์เล็กรวมถึงตัวเราเองด้วยไม่คาดหวังว่าการต่อสู้จะจบลงเร็วขนาดนี้ซูเปอร์เล็กชนะในการต่อสู้ครั้งนี้และเขาเหมาะสมกับมันเขาสมควรแล้ว แต่แอบสงสัยนิดนึงการต่อสู้จบลงรวดเร็วขนาดนี้เพราะกรรมการหรือเปล่านะ ในการต่อสู้ชิงตำแหน่งแชมป์ป้องกันแชมป์เพื่อเป็นแชมป์พวกเขาควรปล่อยให้การต่อสู้ดำเนินต่อไปเพราะมันเป็นการต่อสู้ของแชมป์แต่ขอพูดอีกครั้งนะคะซูเปอร์เล็กกะเวลาจังหวะได้ดีมากๆ มันเป็นเวลาที่ perfect สุดๆ เป็นการโชว์ฟอร์มที่เกินคาดจริงๆแฮกเกอร์ตี้ต่อสู้ด้วยจังหวะที่รวดเร็วเหมือนเคย และเขาดูพร้อมมาก ดูมั่นใจในตัวเขาและความสามารถของเขามาก ดูเหมือนเขาจะพยายามกดดันและดุดันในการต่อสู้กับซุปเปอร์เล็กให้มากๆ เพราะเขาคิดว่าซุปเปอร์เล็กจะต้องเหนื่อยในการต่อสู้ง่ายแน่นอน เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะซุปเปอร์เล็กไม่ได้เก็บตัวที่เดนเวอร์สหรัฐอเมริกาเลย เขาไปก่อนการต่อสู้แค่1อาทิตย์ เพื่อที่จะให้ร่างกายปรับสภาพให้ทันกับความสูงของเดนเวอร์ แฮกเกอร์ตี้มั่นใจมากว่านั่นจะเป็นข้อได้เปรียบอย่างมากของเขา เพราะมันขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้นก่อนที่ซุปเปอร์เล็กจะเหนื่อยมากๆ แฮกเกอร์ตี้ได้พูดไว้ว่าเขาคงต้องใช้เวลาใน 3 ยกเพื่อที่จะหยุดซุปเปอร์เล็กให้ได้ เพราะในใจของเขาซุปเปอร์เล็กมีสภาพร่างกายที่ไม่ฟิตไม่พร้อมในการต่อสู้ครั้งนี้ แฮกเกอร์ตี้เข้าไปในวงในมากเกินไป เขาควรจะอยู่ในระยะที่ซุปเปอร์เล็กอยู่ปลายหมัดของเขา แฮกเกอร์ตี้ประชิดมากเกินไปและดันเจอศอกของซุปเปอร์เล็กในจังหวะที่เหมาะสมมากๆ เขาไม่ควรเข้าใกล้ซุปเปอร์เล็กมากขนาดนั้น เพราะในระยะนั้นคุณไม่สามารถที่จะต่อยให้เห็นประสิทธิภาพและประสิทธิผลที่ดีได้ ควรต้องมีระยะห่างเล็กน้อย มันบ้ามากที่ซุปเปอร์เล็กสามารถทำแบบนั้นกับแฮกเกอร์ตี้ได้ในระยะเวลาสั้นๆ แค่นั้น มีบางอย่างที่ตระหนักถึงซูเปอร์เล็กคือ เขาจะอยู่ในเลเวลที่ต่างกันออกไปตามสถานการณ์ที่ต้องจำเป็น อย่างเช่นตอนที่ปะทะกับก้องธรณีซูเปอร์เล็กชนะในการต่อสู้ครั้งนั้น มันเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดเข้มข้นมาก แต่เขาไม่ได้ทำให้ก้องธรณีบาดเจ็บมากเท่าไหร่ นี่คิดว่าซุปเปอร์เล็กต้องเจอคู่ต่อสู้ที่เก่งมากๆ เพราะนั่นจะสามารถดึงเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของเขาออกมาได้ และทำให้ซุปเปอร์เล็กดูน่ากลัวมากๆ นี่ก็รู้มาตลอดนะคะว่าซุปเปอร์เล็กเนี่ยเก่งมากๆ ฝีมือดี เชิงมวยดี สมองมวยดี เป็นคนที่อึดถึกทนอีก แต่ทำให้แชมป์สองเส้นอย่างแฮกเกอร์ตี้เป็นแบบนี้ได้ซุปเปอร์เล็กคืออยู่อีกขั้นจริงๆ ตอนนี้ซุปเปอร์เล็กอยู่ในช่วงรุ่งโรจน์ของเขาจริงๆ และสงสัยจริงๆค่ะว่าเขาจะไปหยุดที่จุดไหน ตอนนี้การแข่งขันที่ทุกคนตั้งหน้าตั้งตารอกันมาเนิ่นนานก็จบลงไปแล้ว ก็อดสงสัยไม่ได้จริงๆค่ะว่าแฮกเกอร์ตี้จะไปต่อยังไงจากตรงนี้ ในความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ เขาควรต้องใช้เวลาคิดว่าจะไปยังไงต่อจากนี้ เขาต้องหยุดเพื่อให้ตัวเองได้พักผ่อนทางด้านร่างกายและจิตใจ เขาฝึกซ้อมเพื่อการต่อสู้ครั้งนี้มานานหลายเดือน 3-4 เดือนได้ ดังนั้นทุกอย่างในหัวเขามันเกี่ยวกับการต่อสู้ครั้งนี้มาตลอด ว่าจะเอาชนะการต่อสู้กับซุปเปอร์เล็กได้อย่างไร ดังนั้นสภาพจิตใจของเขาคงห่อเหี่ยวมากๆ การฝึกซ้อมสภาพร่างกายให้พร้อมสำหรับการต่อสู้นั้นมันยากมากสำหรับร่างกาย ไหนจะฝึกซ้อมแล้วฝึกซ้อมอีก เพราะฉะนั้นมันก็ต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูอย่างแน่นอน และไหนจะสภาพจิตใจอีก ไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง แฟนๆของแฮกเกอร์ตี้คงเสียใจมากที่การต่อสู้ครั้งนี้จบแบบนี้ ลองคิดกันดูสิคะว่าแฮกเกอร์ตี้จะรู้สึกแย่ขนาดไหน รวมๆแล้วตอนนี้เขาควรหยุดการฝึกซ้อมหยุดทุกอย่างที่เกี่ยวกับการต่อสู้และมานั่งคิดจริงจังว่าเขาจะเอายังไงต่อ หลายๆ คนคงคิดว่าการต่อสู้ครั้งนี้จบเร็วเกินไป ถ้าคุณดูที่คู่ของเลียมแฮร์ริสันปะทะกับเสกสรรอขวัญเมือง ตอนที่เลียมโดนน็อกและเขาลุกขึ้นมาดูมึนๆงงๆแทบยืนไม่อยู่ แต่การต่อสู้ก็ดำเนินไปเรื่อยๆ จนเขาโดนน็อกไป 3 รอบ ในขณะที่แฮกเกอร์ตี้โดนน็อกแต่กลับมายืนได้ปกติ แต่กรรมการตัดสินให้การต่อสู้จบทันทีแฮกเกอร์ตี้อาจจะช้าไปนิดนึง ถ้าได้มีการ rematch ระหว่างซูเปอร์เล็กกับแฮกเกอร์ตี้เกิดขึ้นอีกครั้งก็คงขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของซูเปอร์เล็กว่าสมควรหรือไม่ แต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าซูเปอร์เล็กปะทะแฮกเกอร์ตี้อีกครั้ง แต่ครั้งนี้เพื่อชิงตำแหน่งแชมป์คิกบ็อกซิ่งในรุ่นแบนตัมเวทแบบว่าน่าจะwin-win ทั้งฝ่ายนะคะซูเปอร์เล็กได้โอกาสชิงตำแหน่งแชมป์จากแฮกเกอร์ตี้อีกครั้ง และแฮกเกอร์ตี้ก็ได้โอกาสในการปะทะกับซูเปอร์เล็กอีกครั้ง และแฟนๆ ก็จะได้ดูการต่อสู้ที่ดีอีกครั้งหนึ่งแฮกเกอร์ตี้เคยเผชิญหน้าป้องกันตำแหน่งแชมป์กับรถถังและนั่นทำให้เขากลับมาดีขึ้นเก่งขึ้นกว่าเดิม ดังนั้นนี่คาดว่าน่าจะได้เห็นเขาในเวอร์ชันใหม่ที่เก่งกว่าเดิมมากๆ แน่นอน แล้วซูเปอร์เล็กล่ะจะเป็นยังไงต่อไปจากนี้คำตอบก็ง่ายมากๆเลยค่ะ แชมป์จะทำอะไรก็ได้ตามที่เขาต้องการ ณ ตอนนี้เขามีตำแหน่งแชมป์2รุ่นพาดอยู่บนบ่า 1 คือแชมป์คิกบ็อกซิ่งในรุ่นฟลายเวทและ 2 คือแชมป์มวยไทยในรุ่นแบนตัมเวท ดังนั้นไม่มีคำว่าที่สิ้นสุดสำหรับซูเปอร์เล็กแน่นอน เขาสามารถที่จะมีไฟต์ใหญ่ ๆ ได้อีกเยอะ ตอนนี้มี 2 ไฟต์ที่คิดออกคือซูเปอร์ไฟต์กับรถถัง และอีกไฟต์คือการปะทะกับนิโคคาริโล บอสชาตรีเคยพูดแล้วว่ารถถังคือคู่ต่อสู้คนต่อไปของผู้ชนะระหว่างแฮกเกอร์ตี้กับซูเปอร์เล็ก แต่ถ้ารถถังแพ้ในการต่อสู้กับเจคอบสมิธมั่นใจได้เลยว่าคู่ต่อสู้คนต่อไปของซูเปอร์เล็กน่าจะเป็นนิโคคาริโล ถ้าซูเปอร์เล็กสามารถท้าชิงแข่งขันเพื่อที่จะครองตำแหน่งแชมป์ในคิกบ็อกซิ่งได้เขาก็ควรจะทำ เพราะเขาเอาชนะแฮกเกอร์ตี้มาแล้ว และตอนนี้เขาก็สามารถเพิ่มความเป็นตำนานของเขาด้วยการมีตำแหน่งเพิ่มมาอีกหนึ่งเส้น ยิ่งคว้าเข็มขัดได้มากเท่าไหร่ก็จะยิ่งดีสำหรับเขามากขึ้นเท่านั้น จะทำให้อาชีพของการเป็นนักมวยของเขาน่าสนใจมากขึ้นเท่านั้น เพราะซุปเปอร์เล็กชนะแบบน่าเหลือเชื่อมากๆ ดังนั้นมันจึงเป็นการเปิดโอกาสให้กับหลาย ๆ อย่าง แม้กระทั่งท้าพุตะวันฉายเพื่อที่จะชิงตำแหน่งแชมป์ของเขา จินตนาการกันออกไหมคะว่ามันจะเป็นไฟต์ที่ใหญ่มากขนาดไหนซุปเปอร์เล็กต้องการที่จะสร้างประวัติศาสตร์ นี่จะไม่แปลกใจเลยค่ะ ถ้าหากซุปเปอร์เล็กขยับขึ้นไปในรุ่นเฟเธอร์เวทและท้าชิงตำแหน่งแชมป์ของตะวันฉายซุปเปอร์เล็กต้องยอมที่จะเสี่ยงเพื่อที่จะได้รางวัลมา และการชนะตะวันฉายก็น่าจะเป็นรางวัลที่ใหญ่ที่สุดที่สูงที่สุดในตอนนี้ มันคงยากมากๆสำหรับคนอื่นที่จะมีตำแหน่งแชมป์ในน้ำหนัก 3 รุ่น พร้อมๆกัน และในรุ่นที่ต่างกัน นี่มั่นใจเลยค่ะว่าตะวันฉายจะตกลงเซ็นสัญญาในการต่อสู้ครั้งนี้แน่นอนถ้าหากได้จัดขึ้นนะคะ เขามักจะพร้อมสำหรับคำท้าทายใหม่ๆ และโอกาสใหม่ๆเสมอ แต่มีหนึ่งอย่างที่ซุปเปอร์เล็กต้องตัดสินใจว่าเขาจะอยู่ในน้ำหนักรุ่นไหนเป็นหลัก เพราะถ้าเขาป้องกันตำแหน่งแชมป์ในทั้งสองรุ่นมันอาจจะหนักเกินไปสำหรับสภาพร่างกายของเขา และอาจจะส่งผลต่อการโชว์ฟอร์มของเขาในแต่ละครั้ง เพราะเขาต้องลดน้ำหนักอย่างมาก ยิ่งถ้าเขาต่อสู้ในรุ่นแบนตัมเวทมากเท่าไหร่มันก็จะยิ่งยากมากสำหรับเขาที่จะต้องทำน้ำหนักในรุ่นฟลายเวท อย่าลืมกันนะคะว่าเขามีปัญหาเรื่องทำน้ำหนักไม่ผ่านตอนที่ปะทะกับรถถังซุปเปอร์เล็กคุณเก่งมากๆ และคุณสมกับตำแหน่งแชมป์ที่คุณมีขอให้คุณมีความสุขมากๆ ที่สร้างความสุขรอยยิ้มเสียงหัวเราะให้กับแฟนๆทั้งในและนอกประเทศ ยังไงก็ยินดีอีกครั้งนะคะ